สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาเที่ยว ชนเผ่าห้าชนเผ่านะครับ ที่ใหม่ตรงแม่ขะจานนะครับเนาะป่าเดินเข้าไปในป่ากันเลย วันนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยเนาะ <coughs> อืม And you can check photo with her นะ You can check photo with her never mind.
Okay.
<laughs> นี่เผ่าอย่างเหรอ นี่ยาว Is Yao village อันนี้เหรออาอา
อาคา
อาคา village
Aha,
อาคายาว
village.
different นะ
Different. Okay.
Yeah, you can take photo with her, never mind. อ่า
Was close?
นี่อาคา อืม
To fajnie wygląda.
อันนี้อย่างเหรอ
อันนี้โมจ้ะ
นี่มง is มง
มง
อ่า
Da haben sie da schon zum Ende.
ยาวอาคามง อันนี้อย่างก่อ
ลีโซจ้า
นี่รีซอร์เนาะโอ้รีซอร์แม่เท่า <laughs> แม่เท่าแม่เท่ารีซอร์ บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบาย
อันนี้อย่างก่ออาคา อาคา
Jetzt haben sogar den die Kokosnuss schmecken.
แล้วก็มาคอยาวแล้วนะครับตอนนี้นี่นี่ป้าใจไม่ยิง
ผู้หญิง
อ๋อ
Die Kinder haben das auch schon.
<laughs>
กาญจนบุรีเชียงใหม่ ตากอยุธยา这些是老的房，现在的新的房。为什么那个是新的房子？他他住这里，但是他们是缅甸人，那个 COVID 十九 啊，那个 COVID 十九，他们从缅甸来到这里，然后。
อุ้ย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 ตายตาย
Ja, macht schon.
อืม
Irgendwie
อืม
habe ich das Gefühl, für den ist das.
ก็จะมีหลาย ๆ ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปเที่ยวห้าชนเผ่าตรงแม่ขะจานปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวว่างๆพาไปเที่ยวที่อื่นต่อ สวัสดีครับ